ชิดด้านนี้เลยครับ
ไม่ได้
สปริงตัวขึ้นมานะครับค่อยๆวางตัวครับโอเคครับ ขายันข้างหน้าไว้นะครับทั้งสองขาครับยันไว้นะครับเพื่อการทรงตัว้ที่ดีนะครับยันไว้ครับ
โอ ย
เดี๋ยวไม่ยอม
ม้าตั้งขาตรงนะครับไม่ต้องเกร็งนะครับ
แม่ไหนลูกยัง
โยกเอวตามจังหวะม้าเดินนะครับคนที่อยู่บนหลังม้านะครับขี่ม้านะครับ โยกเอวไปครับดีครับอย่างนั้นนะครับ ถ้าม้ายังไม่เดินครับใช้ส้นเท้าสะกิดท้องก็ได้ครับส้นเท้าสะกิดไปครับ ไป
น้องเดล
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
น้องเดล
ชอบเลย
ชอบไหม เดล
รถสีดำ
ก่อน
ได้ครับ
เดลอย่างนี้กันอย่างนี้กัน